สวัสดีครับเพื่อนครับ พอดี เมื่อวานใช่ไหม ได้ดู รายการโหนกระแสนะ ของคุณหนุ่ม ก็มี อดีต มหาไพวัน ตอนนี้เขาชื่อน้องแพรรี่ <laughs> แพรรี่มาออกรายการนะครับแล้วก็มี ผู้ทรง ความรู้เรื่องพุทธศาสนาอีกคนหนึ่งนะอาจารย์อะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ มาพูดก็เรื่อง ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนมันมีเรื่อง พระชาตรีนะพระชาตรีที่ว่า อยู่ที่ รัสเซียนะก็เป็น อ้างว่าเป็นศาสตราจารย์นู่นนี่นั่นนะสมัยก่อนก็อยู่ จบที่มหาจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยของพระนะที่เมืองไทยนี่แหละแล้วก็ไปเรียนต่อที่รัสเซียนู่นนี่นั่น ก็เป็นเจ้าวาดวัดวัดหนึ่งที่รัสเซียก็ออกมาพูดออกมาแซะ อดีตมหาไพวัน น้องแพรรี่แซะพูดคำหยาบอ่ะ อีนู่นอีนี่ปุ๊บก็นี้ คุณแพรรี่เขาได้ยินปุ๊บเขาของขึ้นเนี่ยเขาเลยตอบโต้ อย่างที่เพื่อนได้ยินข่าวเนี่ยจริงๆผมไม่อยากเล่าเรื่องนี้แต่ว่าผมขำไง ขำว่า คนเราเนี่ยนะ การสร้างตัวตนในสังคมเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างหลายประเภทบางคนก็ชอบให้ถูกด่า พอถูกด่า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 แล้วมันจะดังไงโดนด่ามากกูยิ่งถูกด่ามากกูยิ่งดังมาก คนรู้จักเยอะ ในสื่อนู่นนี่นะไม่ต้องไป ออกค่าโฆษณาไม่ต้องไปเสียเงินค่าโฆษณาเลยนะมันก็กระจายข่าวไปในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยทำให้ดัง ภายในข้ามคืน นะครับ ยิ่งโดนด่ามากยิ่งดังมากอะไรประมาณนี้อย่าง ไอ้พระชาตรีเนี่ยไม่มีใครรู้จัก เอาไปมาคนรู้จักทั่วประเทศเลยคนขุดมาสมัยก่อนเขาขุดมานานแล้วพระชาตรีเนี่ย รายการ เพจของเขียนเนี่ยนะเพจของ ดังๆเขามีข้อมูลมาเยอะแล้วคุณชาตรีเนี่ยนะ ข้อมูลเยอะฮะในทางที่ว่าสีเทาๆสีดำๆด้วยเยอะมาก แล้วตอนนี้คนส่งข้อมูลมาให้ ทิดไพวันนี่เพียบเลย หลักฐานชัดเจนเลยผมเห็นละ <laughs> เยอะแยะหมดเอาง่ายว่าเอาไปเอามาเนี่ย แทนที่จะดังนะกลับดับไปเลยอ่ะ ต้องออกมาขอโทษแพรรี่นู่นนี่นั่นเพราะว่าโดนขุดไง จริงๆแพรรี่เขาไม่อยากวุ่นวายหรอกทิดไพวันไม่อยากวุ่นวายมาก มาเล่นกับ นางก็เลยเอาคืนซะนะครับมันเป็น สิทธิส่วนบุคคลนะเป็นผมเหมือนกันใครมาด่าผมอ่ะผมก็ต้องด่าคืนใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอมสากกระเบืออยู่ให้เขา ทำลายอยู่ข้างเดียวตอนนี้ ทิดไพวันเขาก็ฟ้องคืนแล้วไอ้ฟ้องไอ้ทนาย คนหนึ่งนะที่ออกมาปกป้องไอ้พระชาตรีแล้วก็ มากล่าวหา ทิดไพวันเนี่ยเขาก็ส่งตัวแทนไปฟ้องคืนแล้วคอยดูเหอะ คุณแจ้งความเท็จแล้วก็โอ้หลายคดีติดคุก5 ปีนะแจ้งความเท็จเนี่ยแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะก็ยังออกมาแถอยู่ นะผมขี้เกียจเอ่ยชื่อก็เอาง่ายว่าดังสมใจนะใครอยากดังก็ดังสมใจผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังไงคนเรามันหิวแสงอ่ะ การหิวแสงฮะมันต้องเล่นให้เป็นนะฮะถ้าเล่นไม่เป็นมันจะดับนะฮะคนเราเนี่ยมันเกิดได้ดับได้ในโลกโซเชียลเนี่ยบางคนก็แป๊บๆดังดังทะลุฟ้าเลยบางคนก็ดับภายในพริบตานะครับก็เก็บมาเล่าว่าผมอ่ะ ทีมของทิดไพวันแล้วกัน ทิดไพวันกับทิดสมปองเนี่ยยังไงผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่เพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวตนเขาของแท้ไง เขาไม่โกหก ไม่โกหกตัวเองนี่ก็จบแล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องไม่โกหกเราหรอกคือไม่โกหกตัวตนของตัวเองว่าตัวตนเป็นอะไรอยู่ ตอนเขาบวช18 ปีเขาก็ประพฤติดีประพฤติชอบเป็นครูบาอาจารย์สอนเปลี่ยนสอนมหาสอนเณร นู่นสอนพระสอนเจ้านะฮะเขาก็ประคองตัวได้ดีแล้วไม่แสดงออกด้วยว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ ในเมื่อเขาสึกออกมา เป็นคนธรรมดา เขาก็ซื่อสัตย์กับตัวเองไงไม่โกหกไงว่ากูเป็นอย่างนี้เขาก็แสดงตัวตนว่าเขาเป็นอย่างนี้ มันถูกแล้วครับ คนเรานะไม่โกหกตัวเองมันก็สุดยอดแล้วคนนะไม่ว่าตัวเองเป็นอยู่ก็ยังโกหกคนนู้นคนนี้ว่าตัวเองไม่เป็นเนี่ยผมว่านั่นแหละมันไม่ใช่ของจริงนี่เขาของจริงนะผมก็เลยชื่นชมนะชื่นชมทิดไพวันมากนะครับอย่างมหาสมปองเมื่อวาน ทิดสมปองมีคนไปถามกัน พี่เป็นบ้างเปล่าโอ้ไม่เป็นผมไม่เป็นผมแมน <laughs> แมน ชอบผู้หญิงอยู่ ก็เลยเก็บมาเล่าครับ คนเรานะครับตราบใดที่ไม่โกหกตัวเองนะเป็นคนดีฮะนะครับ ถ้าคุณยังโกหกตัวเองอยู่ คุณก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะตัวคุณเองคุณยังโกหกตัวเองมันใช้ไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นนะผม เลยมาเล่าขำๆให้เพื่อนฟังว่าผมทีม ทิดไพวันนะครับแล้วก็ชื่นชมแก ทำมาหากินเป็นคนกตัญญูเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแม่ที่แก่เฒ่านะครับไอ้คนที่มาซะมาด่าแก อย่างโอ้หลายคนน่ะที่อยากดังมั้งมาแซะมาด่าเขาเพศสภาพเขานู่นนี่นั่นน่ะสมัยนี้โลกไม่ถึงไหนแล้วครับทุกคนนะครับไม่ว่า ทอมไม่ว่าดี้เลสเบี้ยนไม่ว่า นู่นนี่นั่นทุกคนคือเท่าเทียมกันครับมีหนึ่งชีวิตมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปกล่าวหาใครอย่าไปว่าใครฮะเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องเขาฮะเขาไม่ได้ไปเป็นบนหัวเรานะฮะ อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาหนักหัวเราเลยนะฮะก็เก็บมาเล่าเพื่อนว่าผมทีมทิดไพวันแล้วก็ทีมทิดสมปอง <laughs> เก็บมาเล่าเพื่อน ก็ตามข่าวต่อไปครับว่า ไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายแหล่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ คุกเขาก็มีขังคนไม่ดีนะ มันผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปแล้วกันนะครับ เก็บมาแล้วครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับมโนกนขอกอครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับอย่ามาด่าผมจะบาปนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะผมแค่ชอบเล่า ให้ฟังไม่ชอบก็อย่าดูแล้วกันชอบก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับสวัสดีครับบุญรักษาครับสวัสดีครับ ขอให้รวยครับเพื่อน